ก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่กดเข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้น หากผมเล่นนอกหมอก1วันนะครับผมจะรอดหรือจะร่วงหรือมะม่วงข้างทางอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมผมก็ขอขอบคุณ200 sub นะครับผมที่ช่วยทำให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ผมมีแรงทำคลิปสนุกสนุกให้ทุกคนได้รับชมนะครับส่วนเรื่องเซต skill นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมผมเป็นคนจัดขึ้นมาเองเนาะที่คิดว่าสามารถเล่นนอกหมอกได้นะครับผมส่วนวิธีการเล่นหรือเทคนิคต่างๆผมก็ไปศึกษามาจากช่องลุงท็อปนะครับผมราชานอกหมอกโนหนึ่งประเทศไทยนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามลุงท็อปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของเซตที่ผมจะเอาไปก็ประกอบไปด้วย K Ford Maxim โนโทล่าสัตว์เลี้ยงเป็นนาคน้อยนะครับผมส่วนไอเทมเสริมก็เป็นกองไฟนะครับผมอย่างนี้ก็อยู่หมอกได้ยาวๆเลยชิวๆสบายๆแต่ยังไงยังไงก็อย่าเพิ่งขี้คุยนะครับผมเผื่อตายคาหมอกเนาะ มันก็ไม่แน่นอนนะครับผมเผื่อว่าผมพันยาแล้วได้ที่หนึ่งแล้วชนะอะไรทำนองนี้ก็ขอขี้โมขี้โมขี้คุยขี้คุยอะไรไว้หน่อยละกันอ่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็กดกันไปเลยวัยรุ่นเขาว่ากันว่าเล่นนอกหมอก patch นี้ยากนะครับผมผมก็รู้สึกว่าน่าจะยากขึ้นเนาะเพราะว่าหมอกมันกัดเจ็บขึ้นนะครับผมแต่ข่าวดีก็คือยาใหญ่ใน Free Fire กับโดรนฮิวยาใน Free Fire นะครับผมสามารถพบเจอได้ง่ายขึ้นแล้วนั่นเอง ซึ่งอาจจะพบเจอได้ทั่วๆไปตามบ้านต่างๆนะครับผม EP นี้จะรอดหรือจะร่วงหรือมะม่วงข้างทางผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมันก็ไม่แน่นอนนะครับผมเผื่อลงไปแล้วเจอคนเขาสวนมานี่ดับอนาถเลยแถมอีกอย่างโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับผมเพราะว่าผมลงเมืองพีคเนาะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเดือดที่สุดใน Free Fire ละตอนนี้ผมก็ลงมาถึงพื้นแล้วครับผมก็หารถสักหนึ่งคันและปืนสักหนึ่งกระบอกนะครับผมเพื่อในการดำรงชีวิตอยู่ต่อนะครับผมและตอนนี้ผมก็ได้เจอคนที่อยู่ต่อหน้าผมผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง ดับหนึ่งหมูเอเล่ลงกับพื้น ไม่สนละขี่รถหนีละไม่สนเว้ยไม่แคร์เว้ยจังหวะนี้โอ้ยยาเก็บยาก่อนยาคือสิ่งที่เราต้องเอาไปใช้นอกหมอกอยู่แล้ว เอาเฮ้ยคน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  แวะลงมายิงหน่อยละกันโอ้โหมันเล่นปืนเดียวกันเลยเผื่อมันเล่นเก่งกว่าตายแล้วแล้วกูจะสู้มันยังไงเนี่ยโอ้มันใช้โคด้าด้วยกูจะสู้มันยังไงเนี่ยโอ้โหไปเลยไปเลยพอสู้ได้เอาอย่าขึ้นรถกูดิ นี่ไงโดนดับอนาถทั้งตี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผมอย่าหวั่นเกรงต่อศัตรูหรือว่าคำดูถูกนินทาต่างๆครับก็อย่าไปสนใจมันก็พูดไปเลยไม่แคร์เว้ยช่างหัวแม่มึงดิ และตอนนี้นะครับผมคุณนัทชาวไร่ตกที่นั่งลำบากนะครับผมเนื่องจากประสบปัญหาโดนคนลุมคู่หนึ่งนะครับผมจึงไม่สามารถเอายามาให้ผมได้และตอนนี้ผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้นผมจะขี่รถไปช่วยคู่หูของผมคุณนัทชาวไร่รอหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวคุณบอลชาวไร่จะขี่รถกระบะโรงเรียนไปแสกหน้ามันเองแต่ที่รู้ๆตอนนี้ผมขออนุญาตเอายาใหญ่ฟรี1กล่องในตู้ก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดใน EP นี้ก็คือยานะครับผมอย่าลืมว่าเราจะเล่นนอกหมอกนะครับจอยมาหนึ่งกล่องพร้อมกับระเบิดกัดกร่อนฟรีหนึ่งลูกตอนนี้คุณนัทชาวไร่ทนไม่ไหวแล้วนะครับผมถึงกับยกนิ้วกลางเพื่อเป็นการชื่นชมสำหรับเพื่อนที่ดีนะครับผมฮีโร่มาแล้วคุณนัทชาวไร่ เก็บสองได้หรือไม่ ดับอนาถหนึ่ง เก็บสอง เก็บสอง ยิงไป เน่ เก็บสอง หวานเจี๊ยบ รอบนี้นะครับผม คุณนัทชาวไร่ได้ยกนิ้วกลางให้สองมือเลยนะครับผม ช่วยก็ไม่ช่วยมาลัดคิวกูไอ้ห่า คุณนัทชาวไร่ได้กล่าวเอาไว้ให้กับคุณบอลชาวไร่ โอ้โห เค้กก้อนบักใหญ่เลย ใครไม่กินก็โง่ละ เดี๋ยวรับประทานเค้กก่อน เอา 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 เค้กแม่งโคตรเข้ม
อยากรู้บ่เป็นหยังเค้กมันคือเข้มๆ
เป็นหยังล่ะนัทชาวไร่
กูเยี่ยวใส่เค้ก
เอื้อ เว้ามากะสิฮาก แต่บ่เป็นหยัง อย่างน้อยมึงหายาให้กู ขอบใจหลายๆเพื่อน ไปก่อนเด้อ ไปเล่นนอกหมอกละ ฉันขับรถเล่นอยู่แถวโรงงาน เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย คน คน ชนแม่งเลย โอ้โห ชนไม่ติดกู มันมากันสอง อู้ เจ็บ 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 อู้ หนีก่อน หนีก่อน เปลืองยาฟรีซ้ำ
เฮ้ย อย่าตามกู อย่าตามกู เฮ้ย อย่าตามกู กูกลัวแล้ว อย่าทำร้ายกู อย่าตามกู กูกลัวแล้ว อย่าทำร้ายกู
โอ้โห แล้วดูเลือดรถกระบะสิเนี่ย เหลืออยู่นิดเดียว เออ ช่างมัน ช่างมัน งั้นก็บ๊ายบายนะ รถประจำการคันเก่า ฉันขอไปกับรถประจำการคันใหม่ละกัน นี่นะครับผมก็เป็นปรัชญาสอนใจนะครับผม ของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่านะครับผม โอ้ย คำคมโคตรเซียว จักแม่นคักแม่นแน่เนาะ อ้ายเล่านี่ซัว ขออนุญาตแวะเข้ามาซื้อกุญแจคลังแสงนิดหน่อยนะครับผม เป้าหมายของผมก็คือคลังแสงนอกหมอกนะครับผม ซึ่งมียาใหญ่เต็มเลยนะครับผม และผมก็จะเริ่มออกเดินทางไปกันเลยนะครับผม คลังแสงน่ะพร้อมเปิด สุดหล่อล่ะพร้อมหรือยัง ในระหว่างนี้ก็ดูผมฟาร์มของไปปกตินะครับผม และตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงวงชุบนะครับผม เพราะว่าคู่หูของผมคุณนัทชาวไร่นั้นได้เดี้ยงเนื่องจากคนเอาโทก้อนมายัดหน้านะครับผม แสกเข้าหน้าคุณนัทชาวไร่จนดับอนาถเลยนะครับผม ตายไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี แต่ผมจะแหกกฎธรรมชาติโดยการใช้วงชุบให้คุณนัทฟื้นนะครับผม และตอนนี้คุณนัทชาวไร่ก็เป็นอันฟื้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ขออนุญาตวิ่งไปเก็บเหรียญเพื่อมาคืนชีวาให้กับคุณนัทชาวไร่เผื่อตายรอบสองนะครับผม ใช่แล้วครับท่านผู้ชม นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด คุณนัทนั้นได้โดนสวนรูทวารจนดับอนาถใจกลางเมือง ผมนี้ที่มีเหรียญแค่ 500 ถึงกับกลุ้มใจกันเลยทีเดียว ผมนี้ไม่ย่อท้อในการเก็บเหรียญและสามารถเก็บเหรียญมาชุบคุณนัทได้ในท้ายที่สุด เฮ้อ คุณนัทชาวไร่ ลงไปก็อย่าไปแจกให้ใครอีกล่ะ ชีวิตในเกมเด้บ่แม่นแนวเล่นๆ พอสิได้มาตายแล้วให้กูชุบใหม่ ยากลำบากกูอีก และคุณนัทชาวไร่ได้สัญญาว่าจะรักษาชีวิตเท่าชีวิตจริง ผมจะรอดูคำมั่นสัญญานี้นะครับผม อือหือคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้นี่คืออะไรคุณนัทชาวไร่ แต่ก็ช่างมันนะครับผม ตอนนี้ผมขอเอาชีวิตผมให้รอดก่อน เพราะว่าหมอกโคตรเจ็บเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะสามารถรอดออกจากหมอกนี้ได้หรือไม่ ตอนนี้ผมสับสนระหว่างฉากจบในเกมนี้ 1 จะตายหมอกอย่างอนาถและเป็นคนที่ขี้โม้ขี้คุยไว้ตอนต้นเกม 2 จะชนะอย่างที่ต้นเกมพูดไว้หรือไม่ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆไว้ผมขอชุบคุณนัทชาวไร่ก่อน เผื่อว่าผมตายคาหมอกแล้วสามารถโทษคุณนัทชาวไร่ให้เป็นแพะรับบาปในเกมนี้ได้ โอ้โห โอ้โห หมอกโคตรเจ็บ เดี๋ยว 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 อู้ เจ็บ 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 ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห หมอกโคตรเจ็บเลย อู้ เจ็บ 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 เดี๋ยว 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 พันยาใหญ่ก่อน ไม่รู้จะถึงในวงไหมนะ ถึงไหมเนี่ย โอ้โห หนทางอีกยาวไกล โอ้โห โอ้โห จะรอดหรือจะร่วง จะร่วงไหมเอ่ย จะรอดหรือจะร่วง โอ้โห โอ้ เจ็บ โอ้โห โคตรเจ็บ โอ้ย ยาใหญ่จะหมดแล้ว ตายห่าแล้ว พันยาเล็กไว้ก่อน พันยาเล็กไว้ก่อน เออ เออ ต้านไว้ ต้านไว้ โอ้โห โอ้โห โคตรเจ็บ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าทำร้ายกู ไอ้หมอกเหี้ย ไอ้หมอกเหี้ย มึงอย่าทำร้ายกู อย่า อย่า อย่าทำกู เอ้ย ยาใหญ่หมด ตายห่าแล้ว ไอ้นัทชาวไร่ ไอ้ห่า โอ้ย ผลสรุปคือจบแบบที่ 1 นะครับผม ผมก็ขอโทษขอโพยคนดูที่ขี้โม้ขี้คุยไว้ต้นคลิปนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะวัยรุ่น